สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะโค้ชหุยนะคะ Rattana Thanasarakij ค่ะ ตอนนี้เป็นยามเช้านะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ หุยอยู่ในโรงแรมเล็กๆโรงแรมหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ ก็เดี๋ยวตอนช่วงสายๆหน่อยเนี่ยนะคะ ก็จะขึ้นไปบนภูคาแล้วก็จะไปดูเที่ยวนะคะ ในอำเภอปัวนะคะ จะอยู่จังหวัดน่าน2วัน แล้วก็จะล่องกลับไปทางกรุงเทพนะคะ ก็อาจจะแวะกลางทางอีกสักจังหวัดหนึ่งนะคะ ท่านี้เห็นไหมคะว่าหุยอยู่ในท่ามกลางทัศนียภาพที่งดงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามนะคะ เห็นรูปของหุยเนี่ยตลอดทริปนี้นะคะ หุยได้เรียกว่า จักรวาลได้ เรียกว่า ให้ ของขวัญนะ ให้รางวัลนะคะอย่างมากมายนะคะ ให้รางวัลชีวิตมากมายว่าตลอดระยะเวลา เรียกว่าเกือบปีที่ผ่านมาเนาะ จริงๆมันก็ตั้งละ 3-4 ปีแล้วนะที่หุยทำงานหนักขนาดนี้ แต่ 3 ปีที่ผ่านมาที่หุยเป็น Business Coach เนี่ย มันคือเหมือนกับที่หุยลับขวานนะคะ จักรวาลให้โอกาสหุยให้ความรู้ให้ความให้ต่างๆ ให้ทรัพยากร หุยใช้เวลา 3 ปีที่ผ่านมาฝึกฝนทักษะความสามารถต่างๆนะคะ จนกลายเป็น Business Coach นะคะ เป็นโค้ชที่สร้างผลลัพธ์ได้ แล้วก็เป็นจังหวะนี้ก็คือจังหวะที่หุยออกมาทำงานให้จักรวาลนะ และว่าทำงานให้กับภารกิจแห่งชีวิต คือการออกมาใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยช่วยเหลือผู้คนที่อยากจะแบบเรียกฝ่าวิกฤตนะคะ เห็นโอกาสเพราะว่าโลกต่อไปข้างหน้าเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ แต่จะไม่เหมือนเดิมแค่ไหนหุยไม่รู้นะคะ หุยรู้แต่ว่าทักษะใหม่ต่างๆที่หุยสอนนะคะ ให้กับผู้คนใน Facebook หรือในโปรเจกต์ของ Young Living เนี่ย เป็นทักษะใหม่ที่สำหรับคนที่ จะอยู่รอดนะ จะทำธุรกิจนะคะ จะต้องมีทักษะนี้นะคะ 1 คือทักษะแห่งการขาย การโน้มน้าว การสื่อสารนะคะ 2 คือทักษะแห่งการทำงานเป็นทีมนะคะ การทำงานเป็นทีมเนี่ยต้องอาศัยความรักนะ ความเสียสละ การให้อภัย การเมตตานะคะ การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ ให้พลัง ให้ความรู้ สร้างทีมให้แข็งแกร่งนะคะ นี่คือสิ่งที่หุยพยายามนำพา แล้วก็ต้องมีวิสัยทัศน์ที่แน่วแน่ แล้วก็สร้างพันธมิตรนะ พันธมิตรเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในทีมเรา แต่หมายถึงฝ่ายอื่นๆนะคะ เราช่วยเขา เขาช่วยเรา นี่คือสิ่งที่โลกต่อไปในอนาคตนะคะ หลังไวรัสโควิด หรือแม้กระทั่งตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ใน stage เนี้ย ธุรกิจจะประสบความสำเร็จนะคะ เร็วมาก ในขณะที่คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในโหมดที่หุยพูดมานะคะ ไม่สร้างตัวเอง ไม่พัฒนาตัวเอง ไม่พัฒนาทีม และไม่สร้างเครือข่ายเนี่ย จะประสบความสำเร็จยาก เพราะว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก โอเคนะคะ ในคลิปนี้นะคะ หุยเนี่ยจะมานำเสนอ ในสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ คือ คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเนี่ย ถ้าคุณใช้ทักษะความสามารถของคุณเพียงอย่างเดียวนะคะ คุณจะต้องออกแรงหนักมากนะคะ และได้ผลลัพธ์น้อยนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะสามารถเชื่อมโยงกับจักรวาลนะคะ เชื่อมโยงกับเบื้องบน เชื่อมโยงกับพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ ทุกสิ่งอยู่รอบตัวคุณอยู่แล้วนะคะ คุณสามารถใช้สิ่งนี้เนี่ยมาเป็นพลังภายในของคุณเนี่ย คุณจะทำงานน้อยมาก และคุณจะได้รับผลลัพธ์มาก ใครอยากเป็นแบบนั้นบ้าง ถ้าใครอยากเป็นแบบนั้น ฟังคลิปนี้ค่ะ หุยจะเผยเคล็ดลับนะคะ ของพลังหรือการเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า manifest นะคะ หรือการเรียกว่าดึงดูดนะคะ พลังจักรวาลให้คุณ แต่หุยจะไม่พูดเหมือนกับคนอื่นนะหุยจะเล่าให้คุณในเชิงแบบวิทยาศาสตร์ เพราะว่าหุยถูกฝึกมาแบบนี้ หุยศึกษาจากคลิปเยอะมาก หุยศึกษาจากเรียกว่ากูรูที่เชื่อถือได้ระดับโลกนะหลายคน แล้วก็หลายๆคนก็เป็นคนที่ เรียกว่าดีมากๆ ไม่ใช่เป็นพระอย่างเดียว บางคนก็เป็นพระ บางคนก็ไม่ใช่พระนะฮะ เพราะการที่จะเข้าถึงพลังพวกนี้ มันไม่ใช่ไสยศาสตร์มันไม่ใช่ต้องเป็นพระนะ เป็นใครก็ได้ในโลกนี้นะ หุยจะบอกว่า สิ่งแรกเลยนะคะ คนเราทุกคนนั้นนะ สิ่งแรกเลยคนเราทุกคนนั้น จะ คุณต้องเชื่อว่า คุณรู้ไหมว่า ในโลกของเราเนี่ย มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันมีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว คุณอยากเป็นใคร คุณต้องการอะไรนะคะ ทุกอย่างเนี่ยพรั่งพร้อมนะคะ บริบูรณ์ เพียงพอสำหรับเราทุกๆคนอยู่แล้ว อันนี้คือข้อหนึ่งนะคะ หุยตลอดทางที่หุยเดินทางมาเนี่ย หุยได้สัมผัสสิ่งเหล่านั้น นะคะ หุยมองออกไปนอกรถ หุย มองออกไปในสถานที่ต่างๆ ภูเขา ผู้คน ต้นไม้นะคะ ลำธารแม่น้ำนะคะ หรือแม้แต่สถานที่แห่งนี้ นะคะ แล้วว่าตลอดทางไม่ได้เจอแต่ความสวยงามอย่างเดียว แต่เจอสิ่งต่างๆ แต่เมื่อเราเพ่งมองเราสังเกตจริงๆเนี่ย เราจะ สัมผัสได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในนั้นน่ะ มันมีความงดงาม มันมีความดีงาม มีความสวยงามนะคะ แล้วก็แน่นอนมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดี มีความไม่เหมาะสมกันลูกค้าบางคนบริการไม่ดี บางคนพูดจาไม่ดี หรืออาจจะมีบางมุมบางที่ที่ดูแล้วรกรุงรังดูแล้วไม่น่าสนใจ แต่ถ้า เราเพ่งมองในมุมที่ดีงาม เพ่งมองในมุมที่ดีงามของเขาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆเลย คุณรู้สึกขอบคุณ คุณรู้สึก มีพลังกับทุกสิ่งที่คุณจะได้รับในท่ามกลางสิ่งที่มันดูบางอย่างที่อาจจะดูไม่น่ารื่นรมย์ฝนตกน่าเบื่อจังเลย ถ้าคุณพูดว่ามันฝนตกน่าเบื่อ คุณก็จะรู้สึกมันน่าเบื่อ ถ้าคุณบอกว่าเออฝนตกมันดีจังเลยดูสิเนี่ยทำให้พืชพันธุ์เนี่ยงดงาม คุณก็จะรู้สึกเออขอบคุณฝนมากเลยที่ทำให้พืชพันธุ์งดงามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่เรามองอยู่ที่จิตเรามองนะคะว่าเราจะหันจิตของเรา หันโฟกัสของเรา น้องเชียร์ไปไหนลูกไปขี่จักรยานนะคะ แล้วน้องจังเนี่ย ถ้าเราหันจิตของเราไปโฟกัสสิ่งที่งดงาม ด้านที่ดีงาม คุณก็จะเห็นแต่ความงดงามในงดงามแล้วก็งดงาม นะคะ แล้วพอจิตของคุณเบิกบาน หลาย ๆ ครั้งหุยไปหุยก็เจอ ธุรกิจร้านค้าหลาย ๆ รายก็อาจจะ หดหู่หรืออาจจะ เหน็ดเหนื่อยนะคะ เราก็ส่งแววตารอยยิ้มของเรานะคะให้กับเขา เราชื่นชมเขาว่าเราขอบคุณเขามากนะ ที่คุณ ดูแลสถานที่นี้สวยงาม นะคะหุยไปที่ แม่ฟ้าหลวงเนาะที่ดอยตุงเนี่ย ตัวของเจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็กำลังลงต้นไม้ปลูกต้นไม้นะคะขนต้นไม้ แล้วก็หลายๆก็หลาย ๆ คนก็กำลังวุ่นวายแล้วก็ดูเหน็ดเหนื่อยเพราะเป็นไปช่วงเย็นละ ก็ เห็นเขาเสร็จแล้วก็ยิ้มให้ทุกคนที่เราเดินผ่านเนาะก็ ขอบคุณขอบคุณมากนะคะ ที่ดูแลสถานที่สวยงามแบบนี้ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เก่งมากๆเลยพี่ๆเก่งๆมากๆเลย ขอบคุณที่ดูแลสถานที่สวยงาม คุณรู้ไหมว่าแววตาเขาประหลาดใจที่เขาได้รับคำพูดคำนี้นะคะแล้วเขาก็ยิ้มกว้างเลย นะคะ เขารู้สึก คุยสัมผัสได้ถึงความที่เขาแบบ เริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง เริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันมีคุณค่ายิ่งใหญ่แค่ไหน เพราะเราบอกเขาว่า เรามีความสุขมากเลยสีหน้าแววตาของเราเรามีความสุขแล้วเรามีความสุขจริงๆเพราะเราหันไปตรงไหนก็เห็นแต่ความสวยงาม เรารู้สึกขอบคุณตัวเองว่าเฮ้ยเราโชคดีมากๆเลยเนาะที่เราได้มีสถานที่ที่สวยงามขนาดนี้ ได้ มาดูสิ่งที่งดงามขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่เรา appreciate คุยมาโรงแรมนี้นะคะก็มีบางสิ่งที่ไม่โอเค แต่หุยไม่ได้คิดว่าไม่โอเคหุยคิดว่ามันคือประสบการณ์ เพราะฉะนั้นหุยก็ขอบคุณสถานที่เห็นไหมสวยงาม abundant life นะคะ โอกาสที่เราได้มามีความสุขในสถานที่แห่งนี้งดงามนะนี่คือหุยบอกเลยว่าทุกสิ่งเนี่ยเริ่มต้นที่จิตของเรา เริ่มต้นที่จิตของเราว่าเราจะ หันจิตของเราเนี่ยไปชื่นชมสิ่งที่เรามี หรือจะไปมองหาสิ่งที่เราขาด เพราะถ้าคุณบอกว่าคุณขาด ฉันยังไม่ได้เงินเลย ฉันยังไม่มีไอ้นี่เลย ฉันยังไม่มีไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ไม่มีสามีก็ไม่ดี ผัวก็ไม่ดี ลูกก็ไม่ดี ลูกก็มีปัญหา ไอ้นี่มีปัญหา คุณมองหาแต่ปัญหา ปัญหา ปัญหา ตรงไหนมีปัญหามันยังไม่ perfect เลย อันนี้ก็ยังไม่ perfect ลูกน้องก็ไม่ perfect ใครก็ไม่ perfect ไม่มีใคร perfect คุณก็จะเจอแต่สิ่งที่ไม่ perfect ในชีวิตคุณไม่โอเคทั้งนั้น ไอ้นี่ก็ต้องทำเอง ไอ้นี่ไม่ perfect อันนี้ไม่ perfect นะคะ อันนี้ก็ไม่ perfect อันนี้ก็ไม่ perfect ไม่ perfect คุณไม่ได้วาง ไม่วางเลย เพราะคุณไม่วางคุณก็แบกแบกแบกพอคุณแบกเอาชิบหายบ่าเหนื่อยบ่าก็เมื่อยแขนก็เมื่อยนะแล้วก็เหนื่อยอีกเหนื่อยโอ้ไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลยอยู่ตั้งปีนึงไม่ได้พักเลย คุณแบกคุณทำของคุณเอง เพราะว่าคุณจิตคุณหันไปสิ่งที่คุณไม่มี คุณหันหาแต่สิ่งที่คุณไม่มี ถูกปะเพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าตายแล้วอันนี้ก็ยังต้องเรียน อันนั้นก็ยังต้องทำอันนี้ก็ยังไม่รู้ คุณสร้างตัวคุณเอง คุณเป็นของคุณแบบนั้น แน่นอนคุณจะไม่มีทางเจอ abundance เพราะว่าคุณหันจิตคุณผิด เข้าใจป่ะ อันนี้คือข้อแรกเลยนะ ที่หุยอยากจะ preframe ให้ทุกคนได้รู้เลยว่า ทุกสิ่งอยู่ที่คุณคิด ทุกสิ่งอยู่ที่คุณโฟกัส ทุกสิ่งอยู่ที่คุณเชื่อ ข้อที่2แล้วก็จะเป็นข้อสุดท้ายในคลิปนี้ ไว้คลิปอื่นจะให้เคล็ดลับอีก คือ คุณจะเป็นอะไรได้ทั้งสิ้นนะคะคุณจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งสิ้น คุณเชื่อไหม แต่สิ่งแรกเลยเริ่มต้นจากความเชื่อของคุณ คุณเชื่อ อย่างหุยเป็นโค้ชตอนแรกเนี่ยหุยเป็นคุณแม่ full time 12 ปี นะคะเลี้ยงลูกมาแต่งตัวซิมแบบนี้เลย ซิมมาก นะคะ มาถึงอัลเบิร์ต เปิดโอกาสให้เป็นโค้ชเอาชิบหาย เรายังไม่ได้ believe เลยว่าเราเป็นโค้ช แต่สิ่งที่ด้วยความที่หุยฝึกกับไมเคิลโบด็อกก็ฝึกกับหลายคนมาในเรื่องจิตนะ คุณต้องเชื่อว่าคุณเป็นสิ่งนั้น คุณต้องเชื่อ คุณต้องเชื่อ หุยเห็นภาพตัวเองเลยว่าหุยเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จหุยเป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จหุยเป็นโค้ชที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนหุยเป็นโค้ชที่นำพาธุรกิจเติบโตหุยเป็นโค้ชที่ช่วยเหลือผู้คนมากมายหุยเห็นภาพหุยเห็นภาพแล้วหุยเชื่อ หุยเชื่อ ว่าตัวเองเป็นแบบนั้น ทั้งที่ตัวเองตอนนั้นยังไม่ได้เป็น คราวนี้ทุกวันหุยบอกว่าฉันคือคนคนนี้ ฉันคือคนนี้ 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 ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันประสบความสำเร็จ ฉันเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมีอิสระทางการเงิน คุณเชื่อ เราเชื่อ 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 นะคะ เราไม่มาแบบไม่เราไม่เอาสมองแล้วมองว่าเฮ้ยความจริงแล้วมันใช่หรือวะไอ้นี่กูก็ไม่เป็น อันนั้นกูก็ไม่เป็น อันนี้กูก็ไม่ใช่ อันนี้กูก็ยังลำบากอยู่เลยอะไรเงี้ย ไม่ คุณหันหัวของคุณ คุณหันโฟกัสคุณไปไหน คุณหันโฟกัสของคุณไปในสิ่งที่คุณดี หันโฟกัสของคุณไปในสิ่งที่คุณมี อย่าไปหันตายแล้วไอ้นี่กูก็ไม่มี อันนั้นกูก็ไม่เป็น อันนั้นกูก็ไม่ใช่ ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู คุณเชื่อของคุณแบบเนี้ย ใครก็ พอคุณไม่แม้กระทั่งคุณยังไม่เชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้น ใครก็จะเชื่อคุณ มึงเข้าใจปะทุกสิ่งมันอยู่ที่คุณ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น เขาไม่เชื่อฉันก็จะขายเลยเขาก็ไม่เชื่อ ก็มึงไม่น่าเชื่อถือ มึงยังไม่เชื่อตัวมึงเลย คุณต้องเชื่อ คุณต้องเชื่อตัวเอง คุณโปรแกรมจิตใต้สำนึกตัวเอง คุณบอกว่า ฉันคือคนคนนี้ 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 เสร็จแล้วเนี่ยหุยมาที่แผน มาที่แผนว่า ถ้าฉันเป็นคนคนนี้ ฉันต้องเป็นคนยังไง ฉันต้องมีความสามารถอะไร ฉันต้องเป็นยังไง ฉันต้องเป็นยังไง หนึ่งเลย ฉันพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ฉันต้องมีความสามารถเรื่องนี้ ถ้าฉันบอกว่าทำได้ ฉันต้องทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ ถ้าฉันพูดกับคนอื่น ฉันสอนคนอื่น ฉันต้องทำได้ คนที่เป็นโค้ช มึงว่ายน้ำไม่เป็น มึงจะโค้ชใครให้ว่ายน้ำฮะ ถูกปะ คุณบอกเลย ฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันประสบความสำเร็จ คุยมาทำโปรเจกต์เนี่ย คุณไม่เคยทำ แต่คุณบอกเลย ไม่เห็นยากเลย ไม่เห็นยากไหนเลย กูทำได้ เห็นปะทำได้ปะทำได้ ไม่มีอะไรทำไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยทำไม่ได้ก็แค่คิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ work กูต้องทำอะไรวะ ก็แค่นั้น ฝึก ฝึก ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองเชื่อว่าคุณทำได้นะ ไม่มีใครก็เชื่อว่าคุณทำได้คุณบอกให้ เพราะฉะนั้นนะ เริ่มต้นที่ตัวเอง ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ตัวเอง คุณไม่ ถ้าคุณอยู่เป็นคนที่หุยโค้ชอยู่ แล้วหุยบอกคุณนะ ว่าอะไรอะไร คุณเป็นอะไรนะหุยบอกเลย เพราะคุณยังไม่ได้ทำให้หุยเชื่อว่าคุณทำได้ หุยยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ คุณยังทำไม่เหี้ยเลย คุณไม่ทำอะไรเลย คุณยังเป็นเหมือนเดิม คนที่แม่งงุนงงกับชีวิต ยังสับสนกับชีวิต เฮ้ยแล้วกูจะทำอะไร กูจะทำได้ไหม มึงเป็นแบบนั้น มึงเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นหุยเห็นคุณเป็นแบบนั้นแหละ หุยไม่เชื่อ เพราะว่าอะไร เพราะคุณก็ไม่เชื่อเหมือนกัน หุยอ่านความรู้สึกของคุณ คุณยังท่วมท้น อีนี่ก็ต้องทำ อีนั่นก็ต้องทำ เพราะคุณมันเป็นคนแบบนั้น คุณทำให้หุยเห็นว่าคุณเป็นแบบนั้น คุณเองก็ยังเป็นคนแบบนั้นอยู่เลย คุณยังไม่ได้เชื่อเลยว่าคุณเป็นคนอื่น คุณก็ยังเป็นคนมั่วๆซั่วๆ ไม่โฟกัสเหมือนเดิม อีกคนหนึ่ง คุณก็ยังเป็นคนแบบนั้นที่หุยเห็น คนที่พูดดีแต่พูดแต่ไม่ทำอะไรหุยบอกให้ คุณไม่ได้เปลี่ยน mindset คุณไม่ได้เปลี่ยน คุณทำให้หุยเห็นว่า คุณไม่ได้เชื่อว่าคุณเปลี่ยนได้ คุณยังใช้กลยุทธ์เดิมๆและอีกคนนึงนะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่ ลีลอลีลาช้าๆกูไม่ชัวร์กูไม่ทำกูไม่ชัวร์ไม่ทำสึนามิอยู่ที่ใต้ถุนบ้านคุณแล้ว คุณยังไม่ยอมทำเพราะคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้คุณไม่เชื่อคุณก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะคุณเป็นแบบนั้นหุยเห็นคุณจากสิ่งที่คุณทำเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันบอกหุยว่าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนแบบนั้นซึ่งความจริงพวกคุณไม่ใช่คนแบบนั้น บอกให้แต่หุยสื่อสารให้คุณฟังว่าหุยเห็นคุณเป็นไงถ้าคุณเขียนหุยบอกว่าคุณเป็นคนไหนเพราะว่าไงเพราะสิ่งที่คุณสื่อสารมันบอกว่าคุณเป็นคนแบบนั้น สิ่งที่คุณสื่อสารบอกว่าคุณเฟก คุณไม่เชื่อสิ่งที่คุณเขียนคุณไม่ได้เขียนความจริง คุณยังไม่ได้อินกับ product คุณยังเขียนไม่โดนเลยคุณยังงงอยู่เลย ใช่ป่ะเขียนแม่งเฟกมากอ่ะคุณบอกเลยนี่คือสิ่งที่ จิตของคุณหรือสิ่งที่คุณเขียนมันสื่อสารกับหุยคุณพูดให้มันคุณฟัง คุณไม่ได้ว่าคุณไม่ได้ตัดสินคุณนะคุณแค่อ่านสิ่งที่คุณฟังให้คุณฟังว่าคุณคิดว่าตัวคุณเป็นคนยังไง นะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ บางคนก็ยังมั่วอยู่ชอบมั่วนะคะฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนะคะนี่ก็เหมือนกันก็บอกว่ากูฟังแล้วกูอยากรวยเร็วกูอยากรวยเร็วกูอยากรวยเร็วไอ้ความอยากรวยเร็วของคุณเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้ทำให้มันสื่อสารมาว่ากูอยากรวยเร็วกูมั่วกูมั่วกูอยากรวยเร็วกูอยากรวยเร็ว จงเปลี่ยนพลังงานในตัวเองซะ จงเชื่อว่าคุณเป็นคนยังไง เชื่อว่าฉันเป็นคนมีความสามารถเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งเชื่อว่าคุณเป็นคนมีความรู้คุณครูผู้เชี่ยวชาญคุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จเชื่อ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 ทำให้ตัวเองเชื่อตัวเองก่อน อย่ามั่วกับตัวเองนะคะพอคุณเชื่อเสร็จคุณค่อยมาเขียนว่าถ้าคุณเป็นคนแบบเนี้ยคุณเป็นคนคนเนี้ย คุณต้องเป็นคนแบบไหน คุณต้องเป็นคนแบบไหนที่คุณจะเป็นแบบนี้คุณต้องเรียนรู้เรื่องอะไรคุณต้องทำอะไรคุณต้องฝึกอะไรคุณต้องทำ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 อะไรอีกคุณต้องทำอะไรอีกทำอะไรอีกแล้วคุณต้องทำอะไรอีก หลังจากนั้นคุณตั้งเป้าหมายคุณจะเป็นคนคนนี้เมื่อไหร่คุณจะเป็นคนคนนี้เมื่อไหร่ แล้วคุณจะฝึกสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่คุณจะฝึกสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่คุณจะฝึกสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่ แล้วถ้าคุณปักธงคุณปักธงคุณจะประสบความสำเร็จในเวลาที่คุณกำหนดเพราะว่าชีวิตของคนเราเราลิขิตเองเมื่อถึงเวลาฟ้าเนี่ยสิ่งทุกอย่างเนี่ยจักรวาลรู้ว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนแบบนี้เขาพูดคำไหนคำนั้นเขาพูดคำไหนคำนั้นเขาพูดคำไหนคำนั้นเขาลงมือทำเขาลงมือทำเขาเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลเนี่ยจะให้โอกาสคุณอย่างมหัศจรรย์คือ เมื่อปีที่แล้วนะคุณพูดตรงนะก่อนเดือนกันยายนนะคุณยังมองไม่เห็นว่าตัวเองจะมีวันนี้คุณเชื่อไหม คุณมองไม่เห็นคุณรู้ตัวว่าคุณมีเป้าหมายนั้นแต่ทุกอย่างมันสำเร็จหมดแล้วแต่เป้าหมายเนี่ยมันจะมายังไงคุณไม่รู้พอถึงเวลานะ มันมหัศจรรย์มันมาแบบรวดเร็วแล้วแบบว่าพอมันมาเสร็จเนี่ยนะคุณมีเวลาแค่3 วัน เฮ้ยมันคือนี่เหรอ เอ๊ะนี่มันคืออันนี้เหรอ จิตก็บอกว่าใช่นี่คือโอกาสของเธอ คว้าอย่างเดียว แล้วตอนนั้นบอกอะไรขวานมันคมแล้ว ลงมือทำลงมือทำแล้วก็ลงมือทำนะเพราะฉะนั้นหุยให้สิ่งนี้กับพวกคุณทุกๆคนนะคะให้คุณ เป็นเคล็ดลับหุยไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อไม่เชื่อนะคะคุณจะใช้ไม่ใช้เรื่องคุณนะคะหุยเป็นหน้าที่โค้ชหุยหน้าที่บอกนะคะคุณจะใช้ไม่ใช้เรื่องคุณ ให้กำลังใจทุกคน สวัสดีค่ะ